ในเรื่องของเนียมัตเนี่ย เราไม่ต้องมองไปไกลนะครับ เรื่องของเนียมัตเราไม่ต้องมองไปสุดหูสุดตาขอให้เราย้อนกลับมามองที่ตัวเราก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว สายตาของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้เห็น หูของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้ยิน จมูกของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้หายใจ ปากของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้พูด เท้าทั้งสองของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้เดิน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วเป็นเนียมัตความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั้งสิ้น บางทีเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้แก่เราเนี่ยมันเล็กน้อยเหลือเกินแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า คุณค่าหรือว่าราคาของมันเนี่ยสูงเกินกว่าที่เราจะเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเราไปแลกซะอีก หากวันนี้มีคนมาขอซื้อดวงตาของเราสิบล้านหรือว่าร้อยล้านเราจะแลกไหมแน่นอนแหละครับทุกคนก็จะตอบว่าไม่เพราะว่าดวงตาของเราข้างหนึ่ง มีค่ามากกว่าตังสิบล้านหรือว่าตังร้อยล้านซะอีก และพี่น้องทราบไหมครับว่าเนียมัตความโปรดปรานที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันมีมากกว่าเนียมัตที่เรามองเห็นซะอีก เอาจริงๆนะครับหากเราจะนับเนียมัตความโปรดปรานทั้งหมดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาบนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะนับได้ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอย่างชัดเจนไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานไว้ว่าวะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุซูฮา และถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะนับเนียมัตความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาตุซูฮาพวกเจ้าก็ไม่สามารถที่จะนับมันได้ เพราะว่าเนียมัตความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันมีมากมายมหาศาลเหลือเกินเกินกว่าที่เราจะสามารถนับมันได้ซะอีก และแน่นอนแล้วในฐานะที่เราเป็นมุมินในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอนใครก็ตามที่ชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานไว้ว่า ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม และถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอาซีดันนะกุมแน่นอนเราจะเพิ่มให้แก่พวกท่านทั้งหลาย หากเราชูกรเนี่ยขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะเพิ่มพูนให้แก่เราและในทางกลับกันเนี่ยหากเราปฏิเสธ หากเรากุฟรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺได้เตือนไว้ในอัลกุรอานไว้ว่า วะละอินกะฟัรตุมอินอาซาบีละชะดีดและถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ย กูฟรปฏิเสธต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินอาซาบีละชะดีดแท้จริงแล้วการลงโทษของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเจ็บปวดหนักหน่วงอย่างยิ่ง นี่คืออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนแก่เราแล้วไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน